อะไรอะไรก็ขอโทษพูดคำอื่นไม่เป็นหรือไง ไม่รู้ว่าฉันแต่งงานกับคนอย่างเธอไปได้ยังไง
แกสบายดีไหมไว้กัน ทำไมหน้าตาแกดูไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนเลย
สมองอะมีไหมทำไมไม่โทรมาถามเราว่าฉันอยู่ไหนอะโง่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 
ไหม ไหมซื้อกับข้าวมาให้นัดแค่นี้เนี่ยน่าจะพอกินเหรอคนยิ่งหิวอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่พอก็ต้องพอแล้วแหละนัดรู้ไหมตอนเนี้ยนัดนี่อ้วนขึ้นแล้วนะ
จริงเหรอไหม นัดน้อยนะเนี่ย
จริงสิ ไหมอะถึงต้องดูแลนัดเป็นพิเศษไงล่ะ
<coughs> น่าอิจฉาจังเลยนะคู่เนี้ย
เอาเฮ้ยกันเฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าคุณกันสามีเจ้าของบริษัท
นัด ไปแซวเขาอย่างนี้ได้ยังไง แล้วกันน่ะไปไงมาไงถึงได้กลับมาที่บ้านเช่านี้ได้อะ
ก็คิดถึงพวกแกไง แล้วก็ คิดถึงห้องเช่าของพวกเรา
ทำไมไว้กัน แกแต่งงานกับเจ้าของบริษัทแล้วทำไมถึงยังคิดถึงห้องเช่าเท่ารูหนูนี่กะ
ครับคุณฟาง ผมกำลังจะกลับครับ พอดีแวะเข้าห้องน้ำปั๊มนะครับ ครับครับ เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะเว้ย ไว้ว่างๆจะแวะมาหา
ทำไมดูกันเขาไม่ค่อยมีความสุขเลยเนาะ
ก็นั่นนะดิ เป็นหนูตกถังข้าวสารแท้ๆ ทำไมถึงดูมีความทุกข์จัง
น้ำค่ะคุณกัน
ไม่ต้องให้กิน จะไปไหนก็ไปไป นี่ ก็อีแค่แวะปั๊มอ่ะไม่น่าถึงบ้านเย็นขนาดนี้ไหม
ขอโทษครับ
อะไรอะไรก็ขอโทษ พูดคำอื่นไม่เป็นหรือไง ไม่รู้ว่าฉันแต่งงานกับคนอย่างเธอไปได้ยังไง
ก็ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนี่ครับ พูดไปก็มีแต่ทำให้คุณไม่พอใจเปล่า
ฉันอุตส่าห์ดึงเธอมาจากพนักงานธรรมดาธรรมดา แต่งงานยกฐานะให้ แต่เธอไม่รู้จักพัฒนาอะไรเลยอะ ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดซะ ฉันจะไปงานเลี้ยงลูกค้า
ๆคุณจะให้ผมไปด้วยเหรอ
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ไปเหมือนกันแหละ แต่ลูกค้าก็อยากเห็นสามีฉัน เข้าใจไหม เอารีบไปสิ
ครับ
ดีแต่หล่อนอกนั้นไม่มีอะไรเลย ฟ้า นางฟ้า
ค่ะ ค่ะ คุณฟางมีหยังค่ะ
หยิบกระเป๋าให้ฉันหน่อย
ใบนั่นบ่ค่ะ
ก็ใช่สิ
กระเป๋าก็อยู่หมองนั้นด้วยค่ะ คุณฟางหยิบเอาเองก็ได้ค่ะ
นี่แกอยากโดนไล่ออก
นี่ค่ะ
เออฟ้า
ค่ะ
คุณฟ้าอะ
อ๋อ คุณฟางไปเฮ็ดผมอยู่ห่างค่ะ เออ คุณกันคะ คุณฟางฝากมาบอกฟ้าให้บอกคุณกันว่า ให้นั่งรถแท็กซี่ไปขับรถกลับให้คุณฟางหน่อยเด้อค่ะ
ขอบใจมากนะ
เออ คุณกันคะฟ้าขอถามอีหยังคุณกันแน่ได้บ่คะ
อืม
ฟ้าอยากรู้ว่าคุณกันกับคุณฟางแต่งงานกันเนี่ยฮักกันบ่คะ
พนักงานใหม่เหรอ
ครับ ผมเพิ่งมาทำได้สองสามวันครับ
อืม พอดีฉันหาเพื่อนไปพบลูกค้า ไปกับฉันหน่อยนะ เดี๋ยวฉันบอกผู้จัดการให้ ฉันเป็นเจ้าของบริษัทนี้
ครับครับได้ครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เราสองคนก็แต่งงานกัน
อุ้ยเหมือนในนิยายดอกฟ้ากับหมาวัดเลยค่ะ
<coughs>
อุ้ย ขอโทษค่ะ ไปดีกว่า
นัดไหม
เฮ้ยกัน นี่ มาได้ไงวะ
ฉันคิดถึงพวกแกว่ะ วันนี้วันหยุดฉันก็เลยแวะมาหา
แล้วคุณฟังมีอาการไม่ว่าเอาเหรอออกมาแบบเนี้ย
เขาไม่อยู่อ่ะ แต่บ่ายๆฉันก็ต้องไปรับเขาแหละ
ถ้างั้นก็อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนได้ใช่ไหม
อืม แกสบายดีไหมวะไอ้กัน ทำไมหน้าตาแกดูไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนเลย ทั้งๆที่แกควรที่จะมีความสุขที่ได้เมียรวยอ่ะ
ฉันเป็นขนาดนั้นเลยวะ ฉันว่า ฉันก็เหมือนเดิมนะ
อืมมีอะไรก็บอกเพื่อนได้นะ
เออ ไว้ถึงเวลาเดี๋ยวฉันบอกเองแหละ
ไป
งั้นกินข้าวดีกว่า
ไปดิเพื่อน
บ้างเนี่ย
กินข้าวเยอะอีกแล้วนะ
นี่ฉันจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ยบอกให้มารับแค่นี้ก็มาสายฉันเบื่อมากเลยรู้ไหม
แค่สองนาทีเนี่ยนะครับ อีกอย่างคุณเปลี่ยนร้าน ผมก็มัวเดินหาร้านอยู่
สมองอะมีไหมทำไมไม่โทรมาถามเราว่าฉันอยู่ไหนอะโง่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  คนระดับเธอเนี่ยมันมีสมองน้อยมากเลยรู้ไหม นี่ถ้าฉันไม่ขุดเธอขึ้นมามีหวังได้เป็นลูกจ้างตลอดชีวิตนางฟ้าแน่ๆ
อุ๊ย คือเว้าแรงจั่งซี้ค่ะ
ทำไมฉันจะว่าไม่ได้ ฉันเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้แกนะ ว้ยจะไปไหนก็ไปไป
ค่ะ มาค่ะ สิถือให้
จะไปไหน จำใส่หัวไว้เลยนะ ถ้าคิดจะอยู่บนกองเงินกองทองอะหัดทำตัวให้ทันคนระดับฉันด้วย พรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานนะ ฉันจะไปหาลูกที่บ้านแม่เธอก็ต้องไปกับฉันด้วย นี่ แกเห็นคุณกันไหม
เห็นค่ะ เห็นออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
เขาไปไหน
บ่ฮู้คือกันค่ะ ฟ้าบ่กล้าถามอะค่ะ
อีโง่ทำไมแกไม่ถามถ้าจะโง่กันทั้งบ้าน
มันสิมากเกินไปบ่คะนี่เล่นด่าคนที่บ้านข่อยทั้งบ้านจังซี้ถ้าข่อยทนบ่ไหวขึ้นมาแล้วก็
ทำไมแกจะทำไหม อย่าลืมนะว่าฉันเป็นนายจ้างแก อีบ้านนอก โอ๊ย
ตบเทื่อแรกอะที่มึงอะด่าคนที่บ้านข่อย
โอ๊ย
ส่วนตบเทื่อเนี่ย แทนคนบ้านนอกทั้งประเทศ ที่มึงอะไปด่าเขาไว้ มึงจำไว้เด้อ ว่าอย่าจิกผัวไหทรงๆ ความอดทนของเฮาอะมันมีจำกัด ส่วนผัวมึงอะเขาคงทนบ่ไหวเขาคงสิหนีไปแล้วล่ะ กูขอลาออกเว้ย
แกคิดดีแล้วเหรอวะไอ้กัน
นั่นดิ แต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วอ่ะจะเลิกกันได้ง่ายๆเลยเหรอ
ฉันคงไม่ทนหรอก ใครจะว่าฉันโง่ ตกถังข้าวสารแล้วไม่เอา ก็ปล่อยเข้าไป
ถ้าอย่างนั้นก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่นี่นะ
ไม่ได้ ฉันไม่ให้เลิก คิดให้ดีๆนะกัน ชีวิตดีๆแบบทุกวันเนี้ยชาตินี้เธอหาไม่ได้อีกแล้วนะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งอะไรผมอีกแล้ว ผมไม่ใช่ทาสคุณ แล้วต่อไปนี้เราก็ต่างคนต่างอยู่
ไม่ได้นะก็เราแต่งงานกันแล้วอะ
แต่งเหรอ แล้วแต่งเพราะอะไรล่ะ
กัน ช่วยฉันด้วย
คุณฟาง คุณฟางเป็นอะไรครับ แล้วแล้วร้องไห้ทำไม
ช่วยฉันด้วยนะกันเธอต้องช่วยฉันนะ ฉันท้อง
ท้องเหรอครับ
ใช่แต่พ่อมันไม่รับอ่ะ มันหนีฉันไปต่างประเทศแล้วอ่ะ
แล้ว คุณฟางจะให้ผมช่วยอะไรครับ
แต่งงานกับฉัน แล้วรับเป็นพ่อของเด็ก ถ้าเธอไม่ช่วยฉันอะ พ่อแม่ฉันเอาตายแน่ๆอะ ช่วยฉันนะกัน
ที่ผมยอมแต่งงานกับคุณ เพราะผมสงสารคุณกับลูกในท้องของคุณ แต่ผมต้องแบกรับคำดูถูกของคุณทุกอย่าง
แต่ฉันก็ให้เธออยู่สุขสบายนะ มีหน้ามีตามีเงินใช้ ซึ่งชีวิตเนี้ยเธอก็หาเองไม่ได้หรอก
ผมไม่ได้ต้องการความสุขสบาย แล้วมันต้องเสียความเป็นมนุษย์ไป ผู้หญิงแบบคุณน่ะไม่สมควรจะมีใครหรอก เพราะคุณไม่เคยสนใจความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของคุณเอง
ทำเป็นพูดดี ฉันให้เวลาเธอคิดอีกทีนะ แล้วพรุ่งนี้ฉันจะมาฟังคำตอบ
เจอกันที่อำเภอพรุ่งนี้ ผมจะหย่า ฉันขอกลับมาอยู่กับพวกแกนะเพื่อน
ตามนั้นเว้ยเพื่อน
อย่าให้ค่าความร่ำรวย ความสุขสบายมากเกินไป จนไปด้อยค่าความเป็นคนของผู้อื่น